เรื่องระบาด ตอนวิญญาณเด็กกลางป่า บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ถ้าจะพูดถึงการเรียนรู้ป่า แน่นอน คงเป็นผู้ที่เรียนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวนศาสตร์มันถึงจะคุยกันรู้เรื่อง และนั่นเองเป็นที่มาของเหตุการณ์หลอนที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ สมบัติ นักศึกษาปีที่สี่คณะวนศาสตร์ กำลังเตรียมตัวไปฝึกภาคสนามในป่าของจริง คือต้องเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆไม่ใช่การเปิดตำราเรียนในห้องสี่เหลี่ยมหรือใต้ต้นไม้ในรั้วมหาวิทยาลัย ทุกคน ปีนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปที่ป่าสงวนแห่งชาติทางภาคเหนือนะ ครั้งนี้เราจะเข้าไปลึกหน่อย ดูเหมือนว่าที่นั่นนะยังไม่เคยถูกบุกรุก ยังอยู่ในสภาพป่าดิบที่อุดมสมบูรณ์ เสียงอาจารย์ภาควิชาพูดขึ้น จริงๆแล้ว นักศึกษาก็มีเพียงหกคน หากนับรวมอาจารย์ด้วยก็เป็นเจ็ดคน รถตู้ของมหาวิทยาลัยมาถึงสำนักงานป่าไม้เอาตอนบ่ายๆอาจารย์ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครู่หนึ่งก็ออกมา เสียงนกยูง ร้องในป่าลึก ผสมผสานกับสายลมที่พัดอ่อนๆนานๆจะได้ยินเสียงชะนีร้องผัวผัว มันทำให้สมบัติรู้สึกหลงไหลธรรมชาติ ทั้งหมด เดินลึกเข้าไปมาก ไม่มีใครบ่นว่าเหนื่อยเลยสักคน ข้างหน้าจะเป็นลานโล่งเราจะไปพักกันที่นั่น พี่คำตาเป็นเจ้าที่ป่าไม้ที่นำทางบอกกับทุกคน ทุกคนไม่ได้พูดอะไร เพราะการเดินไกลๆการพูดให้น้อยๆจะทำให้ไม่เหนื่อยมาก จนกระทั่งทุกคนมาถึงลานโล่ง โอ้โห ที่นี่เหมาะกับการตั้งแคมป์จริงๆว่าไอ้บัตรสุชาติพูดพร้อมกับมองรอบๆบริเวณ ใกล้ๆตรงนั้นมีลำธารเล็กไปอาบน้ำที่นั่น พี่คำตาบอกพร้อมกับชี้ให้ทุกคนดู เสียงน้ำไหลดังไม่แรงนัก แต่ไอเย็นของน้ำมันทำให้ทุกคน ทิ้งเป้สะพายหยิบผ้าขาวม้ากับกางเกงขาสั้น มุ่งไปที่ลำธารน้ำอย่างทนไม่ไหวแล้วกัน ทุกคนหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ช่วยกันก่อไฟหุงอาหารกางเต็นท์พัก หลังอาหารเย็นสมบัติและสุชาตินอนมองความมืดที่กำลังโรยตัวลงมาอย่างช้าๆรีบเข้านอนกันได้แล้ว เสียงอาจารย์ร้องบอกกับทุกคนที่นั่งล้อมรอบกองไฟ ฟังพี่กำตาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่า อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนกันด้วยนะพี่คำตาร้องบอกก่อนจะกลับไปที่เต็นท์ของตัวเอง สวดมนต์ยังไงวะ สมบัติถามสุชาติเบาๆ เขาไม่เคยไหว้พระสวดมนต์เลยตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยเข้าวัดเข้าวา เขาคิดว่าตัวเองทำดีไม่ทำร้ายคนอื่น และคนอื่นเท่านั้นที่จัดว่าเป็นคนดีแล้วจะไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเพื่อแสดงว่าตัวเองเป็นคนดี มึงสวดไม่เป็นก็ยกมือไหว้ไปสิวะ สุชาติบอกเขาเองก็เป็นแค่ท่องนะโมตัสสะเท่านั้น อย่างนี้จะไปสอนคนอื่นก็อายตัวเขา สมบัติ สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขายกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลาก่อนจะบ่นงำๆตีสองมา ชายหนุ่ม สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ก็เป็นเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะที่ดังแว่วมากับสายลมที่พัดมาเอ่ยๆหูแว่ว หรือว่าฝันวะ สมบัติเงียบงำออกมาเบาๆก่อนจะล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เสียงลมพัดเหมือนแรงขึ้น แต่เต็นท์กลับไม่มีการไหวกระเพื่อม เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นรอบๆแคมป์ เส้นขนทั่วร่างกายของสมบัติก็ลุกชูชัน เขาเข้ามาในป่า มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นแล้วเสียงเด็กมาจากไหน สมบัติ มองไปสุชาติที่นอนหลับสนิทอยู่ เขาอยากจะปลุกเพื่อนให้ตื่นมารับรู้ แต่ก็กลัวเพื่อนเอาไปล้อว่าเขาตาขาวที่โตแล้วแต่ดันกลัวผี ไม่มีอะไรหรอกวะ คงเป็นเสียงลม หรือเป็นเสียงสัตว์ป่าอะไรสักอย่าง สมบัติพูดดังขึ้นมาอีกนิด หวังให้สุชาติได้ยินเสียงของตัวเอง พร้อมๆกับพยายามมองฝ่าความมืดออกไปนอกเต็นท์ เสียงเด็กหัวเราะดังชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง สมบัติแน่ใจแล้วว่า มันไม่ใช่เสียงลมอย่างแน่นอน เขาค่อยๆขยับตัวไปที่ทางเข้าเต็นท์ ค่อยๆรูดซิปประตูเต็นท์ออกช้าๆ เพื่อจะแอบมองสิ่งที่อยู่ด้านนอก ดวงจันทร์กลมโต ทำให้พื้นที่โดยรอบประจักษ์ชัด สมบัติมองเห็นอะไรบางอย่าง มีเงาร่างของเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างๆกองไฟที่ใกล้จะมอดดับแล้ว คงเหลือแต่เพียงถ่านไฟแดงๆ เด็ก เด็กที่ไหนวะ สมบัติ นึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาไม่กล้าที่ขยับตัวแม้แต่นิดเดียว สายตาจ้องมองเด็กปริศนาน้องนิ่งๆ แต่แล้ว เด็กคนนั้นกลับลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า สมบัติ ขยี้ตาตัวเองพยายามมองให้แน่ใจแต่แล้วเม็ดเหงื่อก็ผุดขึ้นมาทั่วร่างกายของเขา ความรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองจะหยุดเต้น เพราะความกลัวเป็นอย่างนี้ได้เอง เมื่อเด็กตัวเล็กนั้นตอนนี้กระโดดโลดเต้นไปมาอยู่รอบๆเต็นท์ ให้ตายเถอะ การเคลื่อนไหวของเด็กพวกนี้ มันรวดเร็วผิดมนุษย์มนา เสียงฝีเท้าดังตึกตึกตับตับจากเท้าเด็กกระแทกกับพื้นดินวนไปวนมา พร้อมกับเสียงหัวเราะที่เล็กแหลมดังขึ้นเรื่อยๆ สมบัติค่อยรูดซิปขึ้นปิดอย่างแผ่วเบาช้าๆ ก่อนจะแทรกตัวเข้าถุงนอนพร้อมกับสวดมนต์ที่แอบจำมาจากสุชาติเมื่อตอนก่อนนอน นะโมตัสสะนะนะนะโมตัส ตัสสะตัสสะ มือไม้ของชายหนุ่มเย็นเฉียบเพราะกลับตาลง แต่ความรู้สึกของเขากลับรู้สึกว่ามีสายตาบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ สมบัติหลับตาแน่นขึ้นไปอีกพยายามกลั้นลมหายใจไม่แผ่วลง เสียงหัวเราะของเด็กก็ยังคงอยู่พร้อมกับเสียงกระโดดโลดเต้นวนไปวนมา แต่ไม่นานเสียงนั้นก็ค่อยเงียบๆหายไป สมบัติค่อยลืมตาขึ้นมา หัวใจของเขาเต้นระรัว ตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกเสียจากเสียงลมวิวๆที่พัดผ่านต้นไม้ และแล้วจู่ๆเขารู้สึกมีอะไรบางอย่างผิดปกติเหมือนเงียบงันเกินไป เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่ แมลงกลางคืนที่ควรจะมีมันกลับเงียบสนิท ประหนึ่งเหมือนถูกใครปิดปากพวกมันไว้ ชายหนุ่ม รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังมองมาที่เต็นท์ของเขา สมบัติค่อยๆกลั้นลมหายใจ พยายามที่จะไม่ขยับตัวแต่ความเย็นที่สันคอทำให้รู้ว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้มาก พี่ เสียงเย็นๆที่แอบดังผ้าอยู่ข้างๆหู สมบัติ รู้ทันทีว่าเสียงนั้นดังมาอยู่ด้านหลังเต็นท์ ชายหนุ่ม ไม่กล้าที่จะหันไปมอง ไม่กล้าแม้จะขยับตัว แต่รู้สึกได้เลยว่ามันกำลังจ้องมองเขาจากนอกเต็นท์ มาเล่นกับหนูหน่อย เสียงนั้น กระซิบแผ่วเบา พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ขาดขาดหายหาย มันมันมันอยู่หน้าเต็นท์ สมบัติบอกกับตัวเองในใจ ทันใดนั้น หูของชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงซิปเต็นท์ที่ถูกรูดลงช้าๆเอาล่ะวะ หัวใจแทบจะหยุดเต้น สมบัติรู้เลยว่ามันไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกอีกต่อไปแล้ว เขาหลับตาแน่น ข่มใจไม่ให้ขยับตัว พยายามภาวนาให้ทุกอย่างมันหายไป แต่แล้ว มือเล็กๆที่เย็นเฉียบ ค่อยๆแตะลงบนไหล่ของเขา เท่านั้นแหละคุณพระคุณเจ้าสมบัติสะดุ้งเฮือกสุดตัวเอ้ยร้องลั่นกลางเต็นท์ พุ่งตัวออกไปโดยไม่สนว่าเพื่อนจะตื่นหรือไม่ เขาก็โจนออกมานอกเต็นท์แล้วล้มกลิ้งไปกับพื้น ทำให้เพื่อนและอาจารย์ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจ ทุกคน ลุกขึ้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นมึงเป็นอะไรมึงว่าไอ้บัสสุชาติถามมัน มันอยู่ในเต็นท์สมบัติพูดพร้อมกับชี้มือเข้าไปที่เต็นท์ หัวใจที่เต้นระรัวพร้อมกับเหงื่อแตกเต็มตัว แต่พอทุกคนหันไปมอง เต็นท์ของสมบัติที่เปิดอ้าออกข้างในกลับไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ว่าจะฝันร้ายก็ได้บัตรเด็กที่มันหางแม่ก็เป็นอย่างนี้หรอวะ มนิดพูด ตกลง เพื่อนทั้งหมดว่าสมบัติอาจจะฝันร้ายเท่านั้น แต่สีหน้าของสมบัติบ่งบอกว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นไม่ใช่แค่ความฝันแน่ๆตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังเก็บของเตรียมตัวออกจากป่า อาจารย์ก็เดินมาหาสมบัติและพูดกับเขาเบาๆโชคดีนะ ที่ได้ยินเสียงหัวเราะ สมบัติหันไปมองหน้าอาจารย์ เขางงกับคำพูดคำนั้น อาจารย์ถอนหายใจ ก่อนจะพูดอีกว่า ถ้าเป็นเสียงร้องไห้แทนนั่นแปลว่าเขาอยากได้เพื่อนไปอยู่ด้วย บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ ที่รุนแรงกว่านี้แล้วท่านล่ะเคยเจออย่างนี้บ้างหรือยัง ด้วยความขอบคุณจากคนพลัดถิ่น